ชาร์จมือถือในที่สาธารณะยังไงให้ปลอดภัย
ต้องเรียนว่าสมัยนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน โทรศัพท์มือถือ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นนะครับ เราเริ่มจากข้อแรกเลย วางแผนการชาร์จโทรศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นตอนเรานอน เพื่อให้เรามีแบตเตอรี่เพียงพอใช้งานระหว่างวัน จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาที่ชาร์จสาธารณะ ให้เป็นภาระเสียเวลายุ่งยากนะครับ ข้อที่สอง ถ้าเป็นไปได้ เราต้องใช้งานมาก เราอาจจะพกพาแบตเตอรี่ของเราเอง power bank ทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงมาก ราคาถูกลงประสิทธิภาพดีนะครับ ก็ใช้อันนี้ทดแทน ไม่ต้องเสียเวลาไปแย่งหรือไปต่อคิวกับที่ชาร์จสาธารณะ ข้อที่สาม ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ที่ชาร์จสาธารณะ พยายามใช้ปลั๊กและสายของเราเอง ถ้าเป็นไปได้ ก็จะลดโอกาสนะครับ ข้อสุดท้าย ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ สายก็ไม่พกมา ไม่ได้พกอะไรมาเลย ปิดเครื่องชาร์จครับ การปิดเครื่องชาร์จ จะทำให้เครื่องปิดอยู่ ข้อมูลจะไม่สามารถถ่ายเทจากเครื่องเราได้ เป็นการชาร์จแค่ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวครับ ข้อแนะนำประมาณนี้ครับ